วันนี้มันเป็นวันที่ สิบสอง เมษายนนะครับผมนะฮะ ก็ ตอนนี้ต้นไม้ผมปลูกมาก็ประมาณ เก้า เดือนนะ นะครับ ส่วนต้นนี้เนี่ย เอามาลงได้ประมาณ สอง เดือนนะครับ ก็คือจะเป็น เอ่อฟิกนะครับ หรือมะเดื่อฝรั่งยักษ์นะครับผม นะฮะ เป็นทานผลสดได้นะครับ คือผมตั้งใจจะมาเลี้ยงสัตว์นะครับ แล้วก็ปลูกคู่กับเอ่อ ปลูกคู่กับนี่เลยกระท้อนเลยนะครับ ก็ ผมมาทีก็ต้อง ถ่ายเก็บไปดูทีนะฮะ การเปลี่ยนแปลงนะ นะครับ นี่มะพร้าวเหมือนเดิม ไม่รู้รากเดินหรือยังนะฮะ อันนี้หม่อนผมเพิ่ง ทำการริดใบนะฮะ แล้วก็ เพื่อให้เขาแตกใหม่นะ นะครับ แตกใหม่จะได้ทานผลนะครับ เนี่ยวิธีการทำหม่อน ให้ออกผลนะครับ ได้กินคราวแล้วได้กินไปชุดแล้วนะ นี่ก็เป็น มะกอกฝรั่งของคุณนายครับนะครับ ก็ตัวนี้ไม่สมบูรณ์เท่ากับต้นที่อยู่ ต้นที่อยู่ที่มีจอมปลวกนะนะครับ กล้วยนะฮะ ก็จะดูสภาพก็มีฝนตกมากแต่นี่เริ่มแล้งอีกแล้วนะฮะ รอบนี้จะแล้งละ คือปกติเนี่ยผมจะมา สิบสอง สิบ สิบสองวันครั้ง ถ้าหน้าฝนมาเดือนละครั้ง หน้าปกติจะมา สิบสอง วันครั้ง หรือว่า สิบห้า วันครั้งนะ แต่ แต่ตอนเนี้ย มันเข้าหน้าร้อนจัดๆเงี้ยผมต้องมา สิบ วันครั้งนะครับ อ่า นี่เป็นพี่ไซ มาถึงก็ต้องคุยกับพี่ไซทุกครั้งนะ เพราะทำไมต้องคุยกับพี่ไซ เพราะว่าพี่ไซเนี่ย ต้องเล่าทุกครั้งเลย เพราะว่าสัญญาพี่ไซว่า เลี้ยงพี่ไซมาตั้งแต่ต้น ต้น ต้นเล็กๆน้อยๆอ่ะ เลี้ยงมาเกือบเจ็ดปีอ่ะ แล้วก็เจอก็รดน้ำที่บ้านก็บอกเออพี่ไซ ถ้าเกิดว่ามีเงินเก็บนะก้อนหนึ่งนะ ซื้อที่สัก สักสองไร่เงี้ย เนี่ยจะเอาพี่ไซมาอยู่นะ สองไร่ขึ้นไปอ่ะ แต่เราก็มีงบได้ ได้แค่สองไร่เนาะ ก็จะเอาพี่ไซมาอยู่ด้วย ก็เอาพี่ไซสัญญาพี่ไซแล้วเอาพี่ไซมาอยู่จริงๆนะครับ เขาไม่ปลูกกันแต่ผมปลูกเพราะความรักนะ ก็พี่ไซก็ให้ร่มรื่นอะไรไป แต่ก็ต้องมีการตัดทอนบ้างอะไร ถ้ามันใหญ่เยอะอะไรเงี้ยนะครับ อืม สะเดา สะเดาปลูกง่ายนะฮะ ไม่ตายอ่ะ ตายยาก แต่บอกเลยขนุนเนี่ย เห็นการเปลี่ยนแปลงมาก ขนุนนี่โต โตเลยแหละ โตเร็ว ทนแดดทนฝน นี่ผมปลูกคู่กับ เอ่อ มังคุดนะ มังคุดเขาก็ ก็อยู่ได้ เพราะขนุนเป็นพี่เลี้ยงนะครับ ขนุนเป็นพี่เลี้ยงนะฮะ ก็โตมาก็ทอนทอนให้เขาใกล้เคียงกัน นะครับ ทอนให้ ทอนให้ต้นเขาพอๆกันเนี่ยก็ เราไม่ได้เน้นขายเนาะ อืม ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นมะเดื่อฝรั่งเหมือนกันเอ้ยโทษทีไม่ใช่มะเดื่อมะเดื่อยักษ์เหมือนกันนะครับ อืม ลงลงพร้อมกันกับต้นนู้นละ อ่าอันนี้ พับไทย พับไทยนี่ผมปลูกคู่กับนี่ขี้เหล็กเลยให้ขี้เหล็กเป็นพี่เลี้ยงนะครับ นะให้พี่เหล็กเป็นพี่เลี้ยงก่อนเดี๋ยวก็ทอน พอขี้เหล็กโตมากกว่าแล้วก็ทอนขี้เหล็กออกนะเพราะขี้เหล็กเนี่ยโอ้โห งามมากทนจริง ขี้เหล็กยอมรับเลย นะ สุดยอดทนสุดๆ อืม เงาะตายไหมลุ้นเงาะโหเสียวเงาะตายมากอะเงาะไม่โหเหลือเชื่อ เหลือเชื่อว่าเงาะกับกับงามอะงงอะ อืม ดินก็น่าจะแห้งนะเนี่ยดินแห้งผากเลยแหละ ผมคุมไว้ ดู จับมารู้ดิน ไม่น่าเชื่อดินชุ่มอ่ะ เออคุมไว้ในดินชุ่มนะ เงาะเลยงามเลยเออ เจ๋งอ่ะ เราก็นึกว่าเขาตายเนี่ยโอ้โห แทงช่อชื่นใจมากเลย นะครับ ก็ คุมผ้าห่มฟาง นะครับคือเราอะไม่ได้เจ็ดวันมาลดครั้งใช่ไหม เรามา สิบสองโอ้ยถ้าอย่างนี้สิบสองวันได้แต่ช่วงเนี้ยผมไม่กล้าเสี่ยงเพราะว่า มาสิบวันครั้งดีกว่าแต่จะให้ดูว่า ต้นไม้ที่อยู่ มีจอมปลวกมาขึ้นใต้โคนนะ ต้นไม้จะงามมากๆงามแบบ over action อะ ดูนะ นะครับอันนี้สองเดือนนะ ดูนะครับ มีช่อใหม่มีเม็ดเห็นไหม มีเม็ดด้วยไหมเออเนี่ย งามมากดูดิ เต็มเลยอะ ดู ดู ใครจะเชื่อปลูกสองเดือนอันนี้ปลูกพร้อมกันกับต้นนู้นนะเห็นปะ แต่ใต้โคนเนี่ย มาดู ดูจอมปลวกนี่ จอมปลวกเขาขึ้นเห็นไหม เขาขึ้นเสร็จเขาเขาก็ขี้ขี้เสร็จก็เป็นปุ๋ยให้ต้นไม้เห็นปะ แล้วเขาไม่กินต้นไม้แล้วครับเขากินพวก เนี่ย ฟางเฟิงเดี๋ยวผมก็มาหามากบอีกเนี่ยเขากินกิ่งไม้แห้งๆนะครับ กับมีน้ำให้เขาหน่อย เขาก็อยู่ได้นี่ เขาเลี้ยงเขาเลี้ยงต้นไม้ผมโตขนาดนี้คิดดูดิ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยอะไรเลย ออกดอกออกผลเพราะขี้มันก็จะมีกรดยูริกอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม ก็ช่วยย่อยสลายอีกช่วยทำให้ผลไม้ออกดอกอีก ช่วยเอ่อ คือพูดง่ายมีแร่ธาตุอาหารครบอะเอาเงี้ยก็ดูดิ ออกลูกออกผลแบบ งามมากอะเออ ใครจะเชื่อมะกอกฝรั่งงามขนาดนี้ สองเดือน โอ้โห ดูดูดูผลงาน เห็นแล้วชื่นใจเลย เนี่ยผมบอกมีจอมปลวกอะ อย่าไปฆ่าเขาทิ้งนะฮะ บ้านสมัยใหม่นะ ถ้าจะปลูกบ้านกลัวปลวกกินใช่ไหม ก็ใช้เหล็กดิ เดี๋ยวนี้ <laughs> มีเหล็กมีปูนเขาไม่กินอยู่แล้วอะ อืม จะใช้ไม้ทำไมอะ ใช้ไม้คุณก็ต้องฉีดปลวก คุณมันก็ไม่อยู่กับธรรมชาติเนาะ อืม นี่ก็เป็นมะม่วงฮะ เดี๋ยวเราก็ ทำการดึงไอ้พวกเถาวัลย์อะไรพวกนี้ออกนะฮะ เนาะ เดี๋ยวเราไปชมหนึ่งก่อน อันนี้เป็น มะม่วงนี่ก็ วันนั้นแตกยอดนะ มะม่วงก็ยังไม่โตเร็วเท่าไหร่นะ นะครับ นี่มาขุด เจาะบ่อบาดาล ลึกเจ็ดสิบเมตรไม่เจอน้ำนะครับ นี่เป็นหลุมบ่อบาดาล กับบ่อนู้น เจาะสองรูแล้วไม่เจอ เดี๋ยววันที่ยี่สิบสองเนี่ย จะมาเจาะอีกทีนะฮะ เจาะใหม่ทีนี้ต้องร้อยกว่าเมตรเลย บอกน้ำคือหัวใจนะ ถ้า ไม่มีน้ำเสร็จเลย ลงทุนตอนแรกตั้งใจไว้สัก สองหมื่นห้าพัน ตอนนี้ไม่ได้แล้ว นะครับ ต้องแพงกว่านั้น ไปละเงาะ แสดงว่าคราวแล้วน้ำไม่ถึงแน่เลย เงาะไป ตายไหม ยังไม่ตาย ยังไม่ตายก็มีโอกาสรอดนะ มีโอกาสรอด แสดงว่าน้ำรอบที่แล้วน้ำมาไม่ถึงแน่ อืม เราก็ลืมเช็คว่ารอบแล้วมัน เราก็เหนื่อยๆเนาะ อืม เสียดาย เงาะนาสารด้วย เอา เพราะนั้นมันท่อ ท่อน้ำมันเริ่มแบบ ไม่ค่อยดี เออ จะพูดถึงไอ้ท่อ ท่อเทปเนี่ย ถ้าคิดว่าจะ อย่า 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 อย่าใช้ท่อเทป นะครับ ไม่แนะนำเลยใช้ท่อเทปเนี่ย นะครับ ใช้เป็นท่อที่มันนี่ดีกว่า อืม ใช้เป็นท่อแบบ ท่อแข็งๆอ่ะ คือท่อเทปอย่างเงี้ยอย่าไปใช้ ใช้ได้บาง บางทีนะ ร้านไหนผลิตภัณฑ์ไม่ดีนะ เดือนเดียวใช้ไม่ได้แล้ว มันผุหมดเลย มันโดนแดดแรงๆ